สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำปี 2567 แต่จะเป็นการเน้นไปที่เรื่องของการงานนะคะ เราจะเจาะลึกในเรื่องของการงานเป็นหลักว่าในปีงูใหญ่ปีมะโรงนี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าดวงชะตาเกี่ยวกับการงานประจำปี 2566 นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะการงานของคุณในปี 2566 ถือว่าเป็นระยะปีที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีความก้าวหน้าอย่างชัดเจนใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ปีนี้ก็จะมีโอกาสได้ทำชาวมิถุนจะมีเกณฑ์ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ได้องค์ความรู้ใหม่ๆรวมไปถึงได้โปรเจกต์ได้งานชิ้นใหม่เข้ามาทำภารกิจหน้าที่จะมากกว่าเดิมนะคะถามว่ามากกว่าเดิมแล้วคุณเหนื่อยกว่าเดิมหรือเปล่าคือมันไม่ได้เหนื่อยถึงขั้นที่คุณจะจัดการไม่ได้อะนะมันเป็นอะไรที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจัดการได้ลงล็อกลงตัวเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนรู้สึกว่าปีนี้เนี่ย คุณจะมีความเติบโตชีวิตจะได้ขยับขยายดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณนั้นได้โคจรอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาและจะมุ่งเข้าสู่ราศีพฤษภเข้าสู่เรือนวินาศของดวงชะตาสมัยต้องเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในระยะ4เดือนแรกของปี 2567 เป็นระยะที่คุณจะต้องลุยเป็นระยะที่คุณจะต้องกอบโกยทำอะไรได้ให้ทำก่อน4เดือนแรกจะมีความเฮงจะมีความปังจะได้ลาภลอยจะได้ผลประโยชน์ทางการงานอย่างชัดเจนแต่ในระยะ8เดือนหลังก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะแม้ว่าดาวกัมมะจะโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตานั่นหมายความว่า งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้คน งานที่ต้อง support คนอื่น อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่น อยู่เบื้องหลังการทำงานเนี่ยไม่ต้องออกสื่อออกหน้าออกตามาก ลักษณะเนี้ยก็จะมีเกณฑ์สำเร็จ งานออนไลน์ลักษณะนี้เป็นต้น รวมไปถึงงานวางแผน งานโครงสร้าง งานบัญชี งานเอกสารที่ต้องอยู่เบื้องหลังอะค่ะ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก งานแปลกๆ งานที่ไม่เหมือนกันกับคนอื่น งานที่ไม่ได้เป็นที่นิยมอะลักษณะนี้จะมีเกณฑ์สำเร็จนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ในปี 2567 นะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะ อุปสรรคปัญหามีค่ะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะเจอกับงานยากงานที่ท้าทายหรือคดีความบางอย่างเกี่ยวกับการงานรวมไปถึงการขัดแย้ง การขัดผลประโยชน์ แต่ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้คนที่เข้ามาช่วยเหลือ support จะได้คนที่เข้ามาให้การสนับสนุน จะได้คนที่เข้ามาเป็นมิตรไมตรีในยามที่คุณทุกข์หรือลำบาก เพราะฉะนั้นสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีมิถุนไม่เจอทางตันค่ะ จะมีทางออกจะมีทางแก้เสมอ ในระยะ4 เดือนแรกนะ ใครที่ค้าขายขอให้คุณเดินหน้าลุยอย่างเต็มที่นะ มีโอกาสได้ลาภผลได้เงินทองได้เงินก้อนโต จะเป็นช่วง4 เดือนแรกที่จะสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนได้เลย ทิศทางของชีวิตจะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น และคุณจะมีโชคจากคนอายุน้อย ปีนี้ลูกน้องบริวารคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณเขาจะให้การจุนเจือคุณดีเป็นพิเศษเลยนะ ขอความช่วยเหลือจากเขาได้ นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้โชคจากคนอายุน้อยด้วย ปีนี้ใช้ไอเดีย ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ใช้การต่อยอด ให้เกิดประโยชน์นะคะ ใครที่ทำธุรกิจมีกิจการมีร้านค้าเป็นของตัวเองต่อยอดในสิ่งที่ทำหรือเอาไอเดียที่คุณมีนั้นเอาไปดัดแปลงเอาไป adapt ใช้กับงานที่คุณทำอยู่ ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ส่วนสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะสำหรับชาวมิถุน ต้องระมัดระวังคนมาจับผิด ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะเข้ามามีปัญหากับคุณมาก้าวก่าย หรือมาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณมากจนเกินไปมาจู้จี้จุกจิกกับคุณลักษณะนี้ค่ะ เรื่องคนก็ยังถือว่าเป็นอุปสรรคปัญหาสำคัญลำดับต่อมาให้ระมัดระวังเรื่องคำมั่นสัญญา อะไรก็ตามที่มีคนมาให้คำมั่นสัญญาต่อคุณ หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณต้องตกลง ต้องเซ็น ต้องมีเงื่อนไข มันจะมีเกณฑ์ที่จะเกิดความผิดพลาดได้นะสำหรับชาวมิถุนนะคะ ใจเย็นๆ เวลาจะตกลง เวลาจะเซ็นเอกสารอะไรต้องอ่านรายละเอียดให้ถี่ถ้วน อย่าด่วนผลีผลามในการตกลงหรือดีลอะไรนะคะ คิดให้ดีก่อนนะ ก็ประมาณนี้การร่วมหุ้นการร่วมลงทุนทำได้ค่ะ แต่ก็ต้องดูคนด้วยว่าคุณร่วมกับใคร คนลงทุนกับใครนั่นเอง คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ